สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แจกคาร์ซีทให้ครอบครัวที่ลำบาก มอส ปฏิภาณ แจกคาร์ซีทให้ครอบครัวที่ลำบาก หลังมีประกาศบังคับใช้กับเด็กเล็ก จากกรณีเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พรบจราจรทางบก ฉบับที่ สิบสาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุว่าเด็กอายุไม่เกิน หก ปี สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร ต้องนั่งคาร์ซีท หากฝ่าฝืนปรับ สองพัน บาท มีผลบังคับใช้ในอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับตั้งแต่วันประกาศ ล่าสุดคุณพ่อลูกสอง มอส ปฏิภาณ ออกมาเคลื่อนไหว หลังทราบข่าว กฎหมายบังคับใช้ดังกล่าว โดยโพสต์รูปภาพคาร์ซีท พร้อมประกาศแจกให้ครอบครัวที่ลำบาก หรือจำเป็นจริงๆ ข้อความว่า แจกคาร์ซีทครับ ที่บ้านไม่ได้ใช้แล้ว ใช้แต่บูสเตอร์ ขอคนที่จำเป็นจริงๆ อยู่แถวนนท์ยิ่งดี มาเอาเลย ถ้าไกลเสียค่าส่งเองนะครับ นอกนั้นฟรีครับ คอมเมนต์มาครับ เดี๋ยว direct ไป ปลอดภัยทุกคนครับ พร้อมเผยข้อความใต้คอมเมนต์ว่า ขออนุญาตพิจารณาเป็นลูกเล็กสักหน่อยนะครับ หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแพร่ออกไป ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ แสดงการต้องการเป็นจำนวนมาก ล่าสุดมอสออกมาโพสต์อินสตาแกรมระบุว่า ตอนนี้ได้ผู้โชคดีรับคาร์ซีทฟรีแล้ว พร้อมทั้งยังบอกด้วยว่า สิบ พฤษภาคม ตนจะโพสต์แจกอีก ผู้โชคดีได้แล้วนะครับ พรุ่งนี้เช้าจะลงรูปคาร์ซีทอีกหนึ่งตัวสุดท้าย รอ F ในคอมเมนต์ได้เลยครับ พิจารณาคอมเมนต์รูปที่ลงเท่านั้นนะครับ คอมเมนต์ที่ผ่านมาไม่นับนะครับ กราบขออภัยทุกท่านที่ลงคอมเมนต์ในคาร์ซีทนี้แล้วไม่ได้รับด้วยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ